O que você acha dos Ladyboy? Você gosta? Gostaria de experimentar? Ladyboy trans?
Ah, uma mulher trans?
Mulher trans.
Eu não, nunca tive essa experiência.
Experimentaria?
Eu acho que sim.
Faria, sim?
Acho que sim.
Oh.
Uma amiga pra me apresentar?
Sim, bem gostosa.
Tem?
Aqui, vou te mostrar.
Olha.
Se chama Elis. Nem percebe que é mulher trans. Parece igualzinho com mulher. Aí eu vou mostrar. ก็ถามเขาว่าเมื่อกี้นะครับ ชอบผู้หญิงทรานส์ไหมอยากลองไหม คิดยังไงกับผู้หญิงทรานส์บ้าง เขาบอกว่าชอบชอบอยากจะลอง แล้วก็บอกว่ามีเพื่อนแบบแนะนำไหมฉันก็เลยบอกนี่เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดู นางชื่ออีนางอลิส อีสวย สวยมากด้วยเพื่อนฉัน นี่
Nossa, ela é muito linda.
Sim, é mulher trans.
Quantos anos?
แม่นี่นะครับอีนางอลิสเอานางมาให้โลกดูสวยไหมล่ะเพื่อนฉัน นี่นางเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าสวยมากน่ากิน
Ela parece uma modelo.
Tem 30 anos.
Parece uma modelo.
Sim นี่โชว์อลิสให้ดูเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาตินะคะมึงอลิสมาบราซิลขายดีเร็วๆดู นี่
Manda me ligar.
ตานะเขาบอกว่าขอเบอร์มึงแล้วผูอีสวยมึงดู 22 นิ้วกูพูดเลย 22 แต่ว่าไม่เหมือน 22 คือใหญ่มากแล้วมึงดูซิกแพคมึงดูหืม